ตำนานปีศาจเหนียนกับเทศกาลตรุษจีน ในสมัยโบราณ ชาวจีนเล่าขานถึงปีศาจที่ชื่อเหนียน มันจะปรากฏตัวในคืนก่อนวันปีใหม่ของจีน กวาดล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อปกป้องตัวเอง ชาวบ้านต่างพากันซ่อนตัวในบ้าน ทว่าวันหนึ่งมีชายชราปริศนาเผยความลับว่า เหนียนกลัวเสียงดัง สีแดง และแสงไฟ ชาวบ้านจึงร่วมกันจุดประทัด แขวนโคมแดงและตกแต่งด้วยกระดาษสีแดง จากนั้นเหนียนก็ไม่กล้ากลับมาทำร้ายหมู่บ้านอีกเลย และในเช้าวันปีใหม่จีนของทุกปี พวกเขาไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพแห่งความโชคลาภ เพื่อขอพรความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่นั้นมา เทศกาลตรุษจีนจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลอง ความสุข และความเป็นสิริมงคล ปีนี้ปกป้องบ้านคุณจากเหนียน พร้อมรับโชคลาภและความมั่งคั่ง ด้วยชุดเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เสริมสิริมงคลและนำพาความเจริญรุ่งเรือง สั่งเลยตอนนี้ คลิกลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ